สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Kimmy Daily Beauty ค่ะวันนี้ก็มากันแบบแปลกหูแปลกตานิดนึงนะคะนั่นก็คือคิมมี่มาแบบเต็มจอแล้วนะคะก็ดีใจ มากๆเลยนะคะแต่ก็ต้องขอบอกก่อนว่าคิมอาจจะยังไม่ชินกับเจ้ากล้องตัวนี้นะคะในส่วนของโฟกัสก็ดีหรือว่าในส่วนของมุมกล้องต่างๆก็ดีนะคะ แต่ก็สัญญาว่าจะพยายามฝึกฝนหาข้อมูลเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้ใช้งานเจ้ากล้องตัวนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะก็ วันนี้เพื่อนๆที่เห็นชื่อวิดีโอก็น่าจะพอทราบกันแล้วนะคะว่าวันนี้คิมทำเป็นวิดีโอ collab ร่วมกับน้องพลอยนะคะ Channel Tiny Twins นะคะก็คือ ก่อนหน้านี้มีโอกาสได้รู้จักกับน้องพลอยผ่านทาง PTK นะคะก็ หลังจากนั้นก็มีการทำวิดีโอร่วมกันเมื่อคราวที่แล้วนะคะแล้วก็มา พูดคุยกันเป็นการส่วนตัวแล้วก็ทราบมาว่าน้องเขาเป็นคนใต้ก็เลยพูดคุยกันว่าเอ้ยน้องพลอยงั้นเดี๋ยวเรา มาทำวิดีโอสอนแต่งหน้าร่วมกันเป็นแยกคนละภาษาดีไหมแต่เอาเป็นภาษาพื้นบ้านเรานี่แหละก็คือคิมไม่ใช่คนอีสานนะแต่คิม เป็นคนสระแก้วสระแก้วเนี่ยอยู่ภาคตะวันออกไม่ใช่ภาคอีสานแต่ว่าที่บ้านคิมเนี่ยพูดภาษาอีสานและคิมก็พูดภาษาอีสานมาตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ย คิมก็จะทำวิดีโอสอนแต่งหน้าในส่วนของภาษาอีสานแล้วก็น้องพลอยเนี่ยจะทำวิดีโอสอนแต่งหน้าเป็นภาษาใต้นะคะก็ต้องขอโทษเพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะฟังไม่รู้เรื่องด้วยนะคะก็อยากให้ดูเพื่อความสนุกสนานบันเทิงก็แล้วกันเนาะแต่ว่าคิมก็จะเลือกการแต่งหน้าที่ไม่ได้ยากอะไรอะค่ะอย่างการแต่งตาวันนี้ง่ายมากๆเลยเนาะ เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยแค่ดูก็จะพอทำตามได้แล้วแหละเพราะว่าการแต่งหน้ามันง่ายมากๆจริงๆแล้วในส่วนของวิดีโอของน้องพลอยเนี่ยเดี๋ยวคิมจะลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้วยเพื่อนๆก็สามารถไปเช็ควิดีโอของน้องพลอยเช็คช่องของน้องพลอยได้น้องพลอยน่ารักมากๆน้องพลอยทำวิดีโอเก่งตัดต่อวิดีโอเก่งพูดจาเป็นธรรมชาติน่ารักไม่มีความแบบว่าดัดจริตไม่มีความแต่งเสริมเติมปั้นอะไรขึ้นมาเลยนะคะอยากให้เข้าไปดูกันเนาะแล้วก็เครื่องสำอางทั้งหมดที่ใช้ในวันนี้คิมก็จะใส่ไว้ให้ใน description box เหมือนกันเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้อยากรู้ว่าอะไรตัวไหนทำยังไงเนาะก็เดี๋ยวอยากจะรู้ว่าเมคอัพลุคนี้แต่ว่าสอนเป็นภาษาอีสานทำได้ยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกคิมก็จะเริ่มจาก primer เนาะอันนี้มือนี้ก็จะใส่เป็นตัว Maybelline Instant Age Rewind นะคะเป็น primer เนื้อเจลใสๆซอย เรื่องอำพรางรูขุมขนแล้วก็ ริ้วรอยต่างๆค่อนข้างดีคิมใส่นิดเดียวนะคะบ่ค่อยหลายแล้วก็วนอยู่ปลายนิ้วแบบนี้แล้วก็เอามาลง กับผิวหน้า คิมจะเน้นบริเวณกึ่งกลางใบหน้าเป็นบริเวณที่มีปัญหาเรื่อง รูขุมขนแล้วก็ริ้วรอยมากที่สุดเนาะ ก็สิมาลงรองพื้นรองพื้นมื้อนี้คิมเลือกใช้เป็นของ MAC ค่ะเป็น ตัว Pro Longwear Foundation เนาะคิมใส่สีเบอร์ NC 35คิมใส่ปั๊มครึ่ง ลงบนมือแบบนี้ แล้วก็เอามาลงกับหน้ามื้อนี้คิมจะใส่มือในการ ลงรองพื้น โดยคิมจะเกลี่ยออกไปให้มันกระจายทั่วผิวแบบนี้พอมันกระจายทั่วผิวแล้วก็ค่อยๆใส่มือกดๆแบบนี้ ให้มันกลืนไปกับผิวเนาะ แอบเลอะนะจ๊ะ เพราะแต่กินมาม่าอิ่มว่ะค่ะ กะ กดๆแบบนี้จนมันกลืนเข้ากับผิวเนาะ มาลงคอนซีลเลอร์มื้อนี้คิมใส่เป็นคอนซีลเลอร์ของ Nars Radiant Creamy Concealer นะคะคิมใส่สี Custard จะเป็นสีที่ขาวกว่าผิวคิมนิดนึงเนาะ คิมก็จะแต้มลงไปใต้ตาแบบนี้คิมจะบ่เน้นการปกปิดส่วนอื่นๆที่เป็นแบบว่าห้อยสิวห้อยหยังสิคิมบ่ค่อยใส่ใจแหมจะปกปิดเฉพาะ รอบดวงตาเพราะคิมมีความรู้สึกว่าการที่เฮา conceal รอบดวงตาให้มันเบิ่งสว่างสดใสเนี่ยมันเฮ็ดให้การแต่งหน้าของเฮาเบิ่งสวยเบิ่งสดใสยิ่งขึ้นเนาะ ก็ใส่นิ้วมือเนี่ยค่ะเกลี่ยแล้วก็ กดเบาๆวิธีเดียวกับที่ลงรองพื้นเมื่อกี้ก็คือเกลี่ยออกไปก่อนแล้วก็ค่อยๆใส่นิ้วกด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  แบบนี้เห็นบ่สองข้างก็จะ เบิ่งแตกต่างกันขึ้นมาเนาะ ก็จะเสร็จทั้งรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์ในที่เดียวมื้อนี้คิมใส่เป็นแป้งของ Ben Nye ค่ะเป็นตัว Neutral Set เป็น สี Colorless หรือว่ารุ่นบ่มีสีเนาะเป็นแป้งสีขาวๆแบบนี้แต่ว่าทาออกมาแล้วบ่มีสีเลยคิมเทลงบน เทลงทางฝ่ามือสิตกไทยหามึงเวลาเว้าไทยก็สิตกอีสานเว้าอีสานก็สิตกไทยแล้วคิมก็ใส่พับ ในการค่อยๆกดซับทั่ว ทั้งใบหน้า คิมจะเน้นบริเวณที่ลงคอนซีลเลอร์เพราะว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยเนื้อมันจะ เข้มข้นแล้วก็ มีปัญหาเรื่องเป็นห้อยแล้วก็ตกร่องได้ง่ายเนาะก็จะเน้นเซตให้คอนซีลเลอร์มันอยู่โต มาเริ่มเขียนคิ้วเนาะคิมจะเริ่มโดยการใส่ดินสอคิมใส่ดินสอของ E2D นะคะ Drawing Eyebrow สีน้ำตาล สีน้ำตาลค่อนข้างเข้มนะคะคิมจะเริ่มจากการ ร่างโค้งคิ้วก่อน โดยเริ่มจาก ล่างเส้นโค้งทั้งใต้ของคิ้วนะคะเส้นทั้งใต้เนี่ยคิมจะล่างตั้งแต่หัวคิ้วไปจนสุดหางคิ้วเนาะแล้วก็มาเฮ็ดเส้นเทิงๆเส้นเทิงๆนี่คิมจะล่างแค่ประมาณ2 ใน 3ของ รูปคิ้วเนาะ กะให้มันมีความโค้งไปตามรูปคิ้วธรรมชาติของเฮาเนาะไผคิ้วตรงกะเขียนตรงไผคิ้วโค้งกะเขียนโค้งบ่ต้องไปฝืนรูปคิ้วเนาะ คิมจะใส่เป็น brow powder คิมใส่ของ Sigma เป็น Duo Brow Powder สีที่คิมใส่เป็นสี light เป็นสีที่อ่อนที่สุดนะคะ แบบนี้เพราะว่าคิมเป็นคนที่ขนคิ้วค่อนข้างเข้ม คิมจะเลือก brow powder สีค่อนข้างอ่อนเพื่อบ่ให้มันแห้งเข้มไปกันใหญ่คิมใส่กับแปรงเขียนคิ้วของ MTI นะคะ คิมจะใส่ฝั่งสีเข้มก่อนมาลงตั้งแต่ประมาณกึ่งกลางของคิ้วไปจนสุดหางคิ้วโดยคิมจะปัดไปตามรูป แนวการเกิดของขนคิ้วเนาะคิ้ว ขนเฮาเกิดไปทางใดเฮาก็ปัดไปทางนั้นถ้าขนคิ้วส่วนประมาณกลางคิ้วไปหางคิ้วเนี่ยมันก็จะเกิดเฉียงๆลงจังซี่ใน คิ้วคิมนะ คิมก็จะปัดไปตามแนวของมัน แล้วบัดทีนี้มาส่วนของหัวคิ้วเนี่ย มันก็จะเฉียงไปแบบเฉียงขึ้นน้อยๆแต่คิมก็จะปัดขึ้นไปตามแนว ขนคิ้ว แล้วก็เฮ็ดใส่แปรงเนี่ยสะกิดสะกิดขึ้นให้สีมันฟุ้งออกเนาะ แล้วบัดนี้คิมก็จะใส่แปรง ที่คิมมักใส่ blend หัวคิ้วนะคะเป็นแปรงหน้าตาแบบนี้เป็นแปรงจากร้าน Magic นะคะเป็นเบอร์M025 เนาะ มาใส่กับสีฟังสีอ่อน แล้วก็มาเกลี่ยหัวคิ้วให้มันมีความ ฟุ้งให้มันมีความแบบว่าละมุนบ่แบบว่าแข็งทื่อเห็นบางคนเขียนคิ้วเนาะว่ามันไม้หน้าสามแหม คือแบบว่าน้ำหนักสีทั้งหัวคิ้วทั้งหางคิ้ว ทอกันเบิดเป็นแท่งแบบว่าเป็น ว่ามันอันตัดสกอตเทปพันสายไฟสีดำมาแปะคิ้วอะ กะเฮาก็ต้องส่วนของหัวคิ้วเนี่ยเฮาต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษให้มันมีความฟุ้งให้มันมีความเนียนเป็นธรรมชาติเนาะ หลังจากนั้นนะคะสิ่งที่หลายๆคนถามคิมว่าเฮ็ดจั่งใดคิ้วถึงจะบ่ลบเลือนระหว่างวันนะคะคิมใส่ตัวนี้มาตลอดแล้วก็บ่มีเคยมีปัญหาเรื่องคิ้วลบเลือนเลยนั่นก็คือเป็น โตเขียนคิ้วของ Anastasia นะคะโฟกัสแล้ว Anastasia Beverly Hills Dip Brow Pomade ในคิมใส่สี Medium Brown ถ้าเป็นอันเก่าเนี่ยคิมจะใส่สีช็อกโกแลตแต่ว่าอันเนี้ยสั่งมาใหม่เป็นสี Medium Brown เพราะว่าคิมอยากได้สีที่มันบ่ออกแดงอะสีช็อกโกแลตกับบ่ออกแดงปานใดมันจะออกแดงนิดนึงแต่ว่าสี Medium Brown เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลแบบว่าน้ำตาลแท้ๆเลยบ่มีแดงปนเลยเนาะคิมก็จะใส่กับแปรง Sigma E75 เนาะเบอร์ก็สิลอกไปแล้วล่ะ คิมก็จะแตะเนื้อ ของโตเขียนคิ้วนั้นขึ้นมาแล้วคิมก็จะเอามาเน้นบริเวณ เส้น ฐานของคิ้ว โดยบริเวณหัวคิ้วนี่คิมจะใส่น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะลงน้ำหนักแบบ แทบจะบ่ลงน้ำหนักเลยแล้วก็ปัดไปตาม ขนคิ้วเพื่อบ่ให้มันเป็นเส้นทื่อเนาะ แล้วคิมก็จะมาเน้นเป็นพิเศษบริเวณหางคิ้ว ที่คิมต่อออกไปให้มันมีความยาว หลายกว่าเก่าเพราะว่าบริเวณเนี่ยมันจะเป็นบริเวณที่บ่ค่อยมีขนคิ้ว แล้วก็มันจะลบเลือน ง่ายที่สุด ก็จะได้แบบนี้ คิมก็จะเริ่มเซตขนคิ้วด้วยมาสคาร่าปัดคิ้วของ Maybelline นะคะคิมใส่สีน้ำตาลเข้มแบบนี้เนาะ คิมจะเริ่มจากการปัดย้อนขนคิ้วไปก่อนแล้วก็ค่อยปัด ลูบกลับไปตามแนวของขนคิ้วเพื่อให้เนื้อมาสคาร่าเนี่ยมันเคลือบขนคิ้วได้ทั่วทุกเส้นนะคะ แบบนี้ ก็จะเก็บรายละเอียดด้วยคอนซีลเลอร์มื้อนี้คิมใส่เป็นคอนซีลเลอร์ของ Estee Lauder กับแปรง น้อยๆแบบนี้เนาะแปรงอันนี้คิมซื้อจากตลาดนัดอันละ29 บาทเนาะ แปรงเอียงก็ได้แปรงคอนซีลเลอร์หรือว่าแปรงลิปสติกที่ว่ามีกันเนาะ คิมก็จะเอามาเก็บบริเวณ ท้องคิ้วนะคะ พวกส่วนเกินที่เฮาเขียน อาจจะเลอะเทอะหรือว่า เขียนเกินที่เฮาต้องการนะคะแล้วก็มาเก็บรายละเอียด โดยการใส่คอนซีลเลอร์ แล้วก็เอานิ้วนี่ล่ะเกลี่ย มันก็จะได้ความคมขึ้นมาแบบนี้เนาะ มาเริ่มแต่งตาคิมเริ่มจากใส่สีไฮไลท์โหนกคิ้วอันนี้เป็นสีไฮไลท์ใน palette ของ Too Faced Chocolate Bar เนาะคิมใส่กับแปรงแบนๆมาไฮไลท์โหนกคิ้วนะคะ ก็จะเป็นสีที่มี shimmer อยู่ พอสมควร เพราะว่ามื้อนี้เราจะแต่งตาสี matte ก็เลยเลือกสี shimmer มาไฮไลท์โหนกคิ้วเนาะ แล้ววันนี้ก็สิใส่แปรง blending นะคะ แปรงขนาดใหญ่ของBH Cosmetics นะคะ หัวแปรงเป็นแบบนี้ กับสีน้ำตาล ใน The Balm Mid Matte Nude Palette เนาะเป็นสีตรงนี้ชื่อสีว่า Matte Rosen นะคะ แตะขึ้นมาเบาๆ แล้วก็เอามาลงบริเวณ ห้อยพับเปลือกตานะคะ เป็นคือจังเวลาคิมลง transition แล้วก็เกลี่ยออกไปให้เนียนเนาะ ลงน้ำหนักเบาๆมือนะคะบ่นั้นอาจจะเป็นก้อนแล้วก็ บ่เนียนเนาะ เกลี่ยออกไปแบบนี้แล้วก็ใส่แปรงแบนๆ กับสีเก่านี่ล่ะ มาลงสีบริเวณห้อยพับเปลือกตาไปบริเวณสันตาที่มันเป็นช่องว่างอยู่หลังจากเราลงสีว่างหันเนาะแปรงอันนี้เป็นแปรงจากร้าน Magic เบอร์ M018 ถามกันมาหลายกระดอกเกี่ยวกับแปรงแต่งหน้าเนาะก็เลยมื้อนี้ก็เลยบอกกันให้เบิดซะเลยว่าใส่แปรงอิหยังแหน่หลังจากนั้นก็ใส่แปรง blend อันเก่านี่ล่ะมา เกลี่ยขอบให้มันกลมกลืน แล้วก็เนียนเนาะ นี่แล้วเราได้ในสีตา เขียน inner หรือว่า tight line นะคะมื้อนี้คิมใส่เป็นอายไลเนอร์ของ 12 plus โต Colorista Auto Liner เป็นอายไลเนอร์ดินสอสีดำ แบบนี้เนาะมาเขียน inner สำหรับมือใหม่อาจจะข้ามขั้นตอนนี้ไปก็ได้เนาะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าบ่ถนัดหรือว่ายังบ่ชำนาญเนี่ย ทิ่มตามากก็จะลำบากอีก นี่พอเราเขียน inner ทั้งเทิงมาเวลาเรากระพริบตาแบบเนี้ยมันก็จะมีเส้น liner ที่ลงมาตาทั้งใต้นำเฮ็ดให้แบบว่า เส้น liner ทั้งใต้มันบ่หนักจนเกินไปนะได้เส้น liner กำลังดี แล้วก็คิมก็จะมาเขียน liquid eyeliner ต่อไปใส่เป็นของ 12 plus คือกันเป็น Colorista liquid eyeliner สีดำคือกันเนาะ มื้อนี้คิมจะเขียน eyeliner เส้นค่อนข้างใหญ่เพราะว่า เฮาแต่งตาเบาเฮาแต่งตาหน่อยแล้วก็อยากจะเขียนอายไลเนอร์ให้มันชัดคิมจะเริ่มจากสร้างหางอายไลเนอร์ขึ้นมาก่อน แบบนี้ แล้วก็ลากกลับมา แล้วก็ค่อยๆสร้าง เส้นอายไลเนอร์ไปจนสุดหัวตา แล้วก็มาถมตรงที่มันยังเป็นช่องว่างอยู่ แล้วก็เก็บรายละเอียดเส้นให้มันคมนะคะ นาฬิกาปลุกดัง อ่ะต่อ แบบนี้ ตาล่างนะคิมจะใส่อายแชโดว์สีเดียวกันก็ที่เฮาใส่สีเดียวทั้งตาทั้งเทิงนี่ล่ะกับแปรงแบนที่หน่อยลงมาอีกนิดนึงเป็นแปรงจากร้านแมจิกคือกันเป็นเบอร์M048 เนาะ กับสีน้ำตาลสีเดียวที่เฮาใส่แต่งตานี่แหละมา ลงบริเวณโคนขนตาล่าง ให้มันมีความแบบว่า ฟุ้งนิดนึงแล้วก็เบิ่งนวลๆเนาะ แบบนี้ ใส่อายแชโดว์สีเดียวกับที่ไล่โหนกคิ้วนี่ล่ะกับแปรง เป็นแปรงจากร้านแมจิกอีกแล้วหลายคักแปรงจากร้านนี้นะคะเป็นเบอร์ M024 นะคะหน้าตาแปรงเป็นแบบนี้เนาะ ใส่กับสีที่เฮาให้ไล่โหนกคิ้วนี่ล่ะมา ให้ไล่หัวตานิดนึงบ่ต้องหลายนะคะแค่เพิ่มความสว่างเฮ็ดให้ลุคมันเบิ่งสดใสมีชีวิตชีวานิดนึงแต่บ่ถึงกับแบบว่าฟาดขาว โพนบ่แม่นจั่งซั้นแค่นี้ ให้มันเบิ่งสดใสขึ้นมานิดนึงเนาะ กี้คิดว่าแอบไป ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไป สำหรับใครอยากจะติดขนตาปลอมก็ได้หรือว่าบ่ติดก็ได้มื้อนี้คิมจะเลือกเป็นขนตาปลอมเบอร์ที่ค่อนข้างบางแล้วก็ มีความยาวบ่หลายนะคะยาวกว่าขนตาปลอมนิดหน่อยคิมใส่กับกาวติดขนตาของ Duo สี Dark Tone แบบนี้เนาะ วิธีการติดขนตากะเหมือนที่เคยเฮ็ดให้เบิ่งกันบ่อยๆคือมองกระจกลงข้างล่างแล้วก็ วางขนตาลงไปตรงกลางก่อน พอวางตรงกลางไปแล้วก็มา จัดบริเวณหางตา แล้วก็หัวตา เรียบร้อยนะคะ ก็จะ เบิ่งหนาแล้วก็มีความยาวขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็จะบ่ได้แบบเวอร์เกินจริงเกินขนตาจริงไปเท่าใดเนาะ หลังจากแต่งตาเรียบร้อยแล้วก็จะมาเริ่ม contour กันวันนี้คิมใช้เป็น bronzer ของ Benefit นะคะ Hoola Bronzer อันนี้เป็นขนาดทดลองเนาะคิมใส่กับแปรง Angle ที่ หัวฟูๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Ashley คิมซื้อจากตลาดนัดราคา89 บาท ถูกแล้วก็ใส่ดี เนาะ วันนี้คิมจะบ่เน้น define รูปหน้า ก็จะเริ่มจากการปัดบริเวณ ใต้โหนกแก้ม กราม แล้วก็ไล่ผมไล่ขึ้นมาไล่ผมแค่ ปัดให้ผิวมัน เบิ่ง warm ขึ้นโดยที่บ่ได้ เน้นการปรับรูปหน้านะคะ แค่ให้หน้าเบิ่งเห็นไหมสองข้างก็จะเบิ่งแตกต่างกันข้างนี้ก็จะเบิ่ง ดูผิว warm ขึ้นแล้วก็เบิ่งมีมิติขึ้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมาไล่ดั้งกันนะคะ ก็จะใช้ bronzer อันเก่านี่แหละกับแปรง หน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นแปรงจากร้าน Magic อีกแล้วนะคะ เบอร์0 M013 เห็นไหมเอ่ย เห็นมาละ นั่นละ เนาะมาใส่ในการไล่จมูก ค่ะคิมเป็นคนที่มีจมูกสันจมูกค่อนข้างโด่งอยู่แล้วนะ แต่ว่า ถ้าเกิดมองตรงๆเนี่ยมันเบิ่งบ่มีสันแล้วก็ ทรงจมูกค่อนข้างใหญ่ อันนี้จมูกธรรมชาตินะคะ ก็คิดอยากไปเฮ็ดอยู่เดะคิดอยากไปเฮ็ดให้มันแบบว่า มีสันมีรูปร่างที่แบบว่าชัดเจนคือของคนอื่นเนาะ แต่ว่าย้านว่าเฮ็ดมาแล้วตรงนี้มันสิสูงแรงสูง เท่ากับหน้าผากจนแบบว่าแทนที่สิงามว่าสิกลายเป็นตาย้านเนาะ ก็ใส่การไล่จมูกนี่ล่ะซอย แล้วก็ปัดแก้ม ปัดแก้มวันนี้คิมใส่สีปัดแก้มที่เป็นเนื้อ shimmer นะคะของ In2IT นะคะ Sheer Shimmer Blush เบอร์ SB05 ชื่อสีว่า Apricot Pearl นะคะ เป็นสีปัดแก้มที่มีเนื้อ shimmer ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้น มื้อนี้คิมจะบ่ลงไฮไลท์หรือว่าอย่างอื่นเลยจะลงแค่สีปัดแก้มกับ bronzer คิมก็จะมาลง หน้าแก้มกับแปรงปัดแก้มของ ELF นะคะ เป็น blush brush หน้าตาแบบนี้ เป็นแปรงปัดแก้มที่มีขนาดคิดว่ามันกำลังพอดีค่ะ หลายๆคนอาจจะบ่ชอบแปรงปัดแก้มที่มีขนาดแบบน้อยๆจั่งซี้ แต่คิดว่ามันโฟกัสมัน control สีได้ดีว่าเราต้องการให้สีมันอยู่แบบบริเวณใดปัดไปบริเวณไหนนะคะ รับปากวันนี้นะคะคิมเริ่มใส่โดย tint ก่อนนะคะ เป็นของ In2IT คือกันนะคะ เป็น lip tint gel สีส้มสีคิมใส่เป็นเบอร์ GT01 สีพีชมาลงมาเล่นด้านใน แล้วก็เมมปาก แล้วคิมก็จะทาทับโดยลิปของ Lancôme Rouge in Love นะคะ อันนี้อาจจะสะท้อนแสงไปหน่อยสีที่คิมใส่เป็นเบอร์ 232M เห็นบ่ล่ะ เนาะ เป็นสีที่คิมเคย เว้าถึงใน วิดีโอที่แล้วใน lip tag นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูนูดใสๆที่มีเนื้อ shimmer แล้วก็บ่ได้ให้เม็ดสีที่แน่นหรืออหย่าง ก็จะเป็นสไตล์ลิป ใสๆแบบที่คิมชอบเนาะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการแต่งหน้าลุคนี้นะคะ ก็หวังว่าจะถึกอกถึกใจกันเพราะว่าเป็นการแต่งหน้าลุคที่แบบว่าง่ายๆ ง่ายแห้งวันเถาะโคตรง่ายเลยเนาะแต่ว่าก็ต้องขอโทษสำหรับหลายๆคนที่อาจจะฟังบ่ฮู้เรื่องนะจ๊ะก็ ถือว่าเป็นการเบิงเพื่อความสนุกสนานบันเทิงกันแล้วกันเนาะก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิงขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนาะก็ถ้าถูกใจจังไดก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้ากับภาษาปกติเนาะมื้อนี้ไปแล้วบ๊ายบาย